สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้ กำลังจะเดินทางไปโตอำเภอลำปลายมาศระหว่างทาง โอ้โหนี่ หมู่บ้านนี่ชื่อว่า หมู่บ้านบุตะวงตำบลนี่ยังล่ะฮึแต่ก่อนหน้านี้ผมถ่ายคลิปอ่าบ้านอย่างนะ บ้านสี่เหลี่ยมบ่มีสี่เหลี่ยมใหญ่มีสี่เหลี่ยมน้อยเด้เออ แต่บัดที่นี่มาบ้านบุตะวง เออ ผมมีพี่น้องอยู่นี่เด้พี่น้อง เออพ่อใหญ่ผมก็ซื้อพ่อใหญ่สงสุริรัมย์นั่นแหละ เราเป็นจังใดแน่บุสำบายดีบ่คู่มือนี่ แต่ว่าเราก็ไปเล่นไปยามอยู่อำเภอโนนดินแดงเรื่อยอยู่ สวัสดีพ่อใหญ่ผมบ่ได้อ่าแวะเด้อพอดีจะไปธุระอยู่ในเมืองลำปลายมาศแล้วก็จะไปถ่ายคลิปบินโดรนมุมสูงคือวัดอีหยังฮื้อน่ะ มีพระพุทธรูปพร้อม เออสาธุอืม นี่ทางหลวงหมายเลขสองสองหกแมนบ่ฮื้อ <laughs> เส้นอ่าลำปลายมาศไปบุรีรัมย์เส้นบุรีรัมย์ลำไปลำปลายมาศถนนสายนี้สังเกตว่ามีเกาะกลางเป็นแท่น barrier เออว่าถือบ่แท่น barrier หรือแท่น barrier เนี่ย สูงมากๆเลย เออ มันดีหรือมันบ่ดีเฮ้ยทำดีหรือบ่ดีคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้อง อยากเห็นเพจถนนไทยแลนด์ไปถ่ายคลิปอยู่ไสกดคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปต่อไปจะไปในเมืองลำปลายมาศ